พากันคึกอะไรนี่ พากันคึกอะไร แม่ลีกับอบอ้อม ดู อบอ้อมมันแกล้งหลับ นี่ อบอ้อมแกล้งหลับ อ่ะ อาลี คึกอะไรลูก อุ้ย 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 ไอตัวอะไรนั่นน่ะ วิ่งมารับแม่ แม่พักเที่ยง ครับ แม่ลี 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 โอ้ โอ้ แม่ลีก็ เนาะ ทำอะไรกันเนี่ย มาทำอะไรกัน โอ้ ตีลังกาให้ดู อารมณ์ดี ตีลังกาให้ดู เอา ตีลังกาให้แม่ดูใหม่ดิ โอ้ย ไอ้อ้วน โอ้ย ไอ้อ้วน ไอ้อ้วนมาตีลังกาให้ดู ครับ ครับ ไอ้อ้วนเอ้ย